ครับ สวัสดีทุกคนนะครับ เรามาต่อกันในคลิปที่สองก็คือในคลิปของการตะลุยโจทย์ พีชคณิต ตอนที่สองกัน ครั้งที่แล้วเราพูดถึงตอนที่หนึ่งไปในเรื่องของโจทย์พีชคณิตที่ต้องสมมุติตัวแปร ในวันนี้เนี่ยเราจะมาต่อกันในตอนที่สองในเรื่องของพีชคณิต แต่ยังคงเป็นเทคนิคในการสมมุติตัวแปรอยู่ในข้อที่สองนั่นเอง นะครับผมเดี๋ยวขอขยายนิดนึง อ่ะโจทย์เขาบอกอย่างนี้ โจทย์เขาบอกให้ a เนี่ยเท่ากับ x กำลังสองบวก เก้า x บวก สิบเก้า แล้วก็ b เท่ากับ x กำลังสองบวก เก้า x บวก ยี่สิบเอ็ด c ก็คือ x กำลังสองบวก เก้า x บวก ยี่สิบสาม นะโจทย์ถามว่า a กำลังสองบวก b กำลังสองบวก c กำลังสองแล้วลบกับ ab ลบ bc ลบ ca เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ถ้าเกิดใครที่เพิ่งเจอโจทย์ข้อนี้เป็นครั้งแรกเนี่ยแล้วก็ประสบการณ์น้อยเนาะจริงๆบางคนก็อาจจะรู้แล้วแหละว่าทำยังไงแต่ถ้าบางคนไม่รู้เนี่ยส่วนมากเขาก็จะมอง พหุนามตัวเนี้ยเป็นพหุนามดีกรีสองส่วนมากนักเรียนก็จะคิดว่าน่าจะต้องแยก factor ออกมาเป็นสองวงเล็บ แต่ให้นักเรียนทราบเนาะว่าโจทย์ระดับที่เป็นสอบแข่งขันเนี่ยโดยเฉพาะแข่งขันเข้าม สี่ หรือแข่งขันในระดับสวนเนี่ยเขาคงไม่ให้เราทำตรงๆแล้วออกอยู่แล้วไม่งั้นเขาจะคัดเด็กเข้าไปเรียนเข้าไปศึกษาต่อไม่ได้ นะครับผมสิ่งที่ครูปื้มอยากจะให้นักศึกษาดูเนี่ย เราจะเห็นว่า ทั้ง A B C ของเราที่เป็นเป้าหมายเนี่ย มันจะมีตัวที่เหมือนกันก็คือ x กำลังสองบวก เก้า x นักเรียนสังเกตเนาะ สิ่งที่เราสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือมันจะต่างกันตรงที่เลขตัวหลัง สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ถ้าครูปื้มพูดง่ายๆก็คือว่า A B C ตัวเนี้ยมันจะต้องเป็นตัวที่เรียงกันโดยที่แต่ละตัวเนี่ยมันห่างกันทีละสองนั่นเอง นะสิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสามแสดงว่ามันห่างกันทีละสองเพราะฉะนั้นจริงๆถ้าเกิดเรารู้เทคนิคเนี่ยเราเปลี่ยนมุมมองใหม่โดยที่ไม่แยก factor เนี่ยเราจะทำข้อนี้ได้ง่ายขึ้นมาก เพราะฉะนั้นถ้าครูปื้มรู้ว่า A B C ตัวนี้มันห่างกันทีละสองครูปื้มก็เลยสมมุติตัวแปรให้มันดูแล้วแบบง่ายขึ้นเนาะครูปื้มก็เลยสมมุติให้ อ่า B B เล็กของเราเนี่ยเท่ากับ A ใหญ่แล้วกัน โอเคพูดง่ายๆคือครูปื้มให้ก้อนนี้ทั้งหมดเนี่ยคือ A ใหญ่ นะ ทีนี้เรารู้ว่า A ตัวเนี้ยมันน้อยกว่า B A เล็กตัวเนี้ยนะมันน้อยกว่า B เล็กอยู่สองเพราะฉะนั้น A เล็กมันก็ควรจะชื่อว่า A ใหญ่ลบสอง ทำนองเดียวกัน C เล็กตัวเนี้ยมันมากกว่า B เล็กอยู่สองเพราะฉะนั้น C เล็กก็คือ A บวกสองนั่นเองแล้วเราก็มาดูกันว่าถ้าเกิดเราสมมุติแบบเนี้ย การหาคำตอบในพีชคณิตข้อนี้จะง่ายขึ้นไหมเราก็มาโฟกัสที่คำถามคำถามเขาถามว่า A กำลังสองบวก B กำลังสองบวก C กำลังสองลบ ครูปื้มขอดึงลบออกมาเลยเนาะ A B บวก B C แล้วก็บวก C A ว่าเป็นเท่าไหร่ นะครับผมจริงๆตัวเนี้ยถ้าใครแบบว่า ชำนาญหรือว่าเข้าใจเนี่ยเราจะรู้ว่าตัวเนี้ย มันมองง่ายมากเนาะ A กำลังสองบวก B กำลังสองบวก C กำลังสอง อ่าถ้าเกิดว่าเราดูตัวนี้ ครูปุ้มจะเปลี่ยน a กำลังสองบวก b กำลังสองบวก c กำลังสองตัวเนี้ยเป็นกำลังสองสมบูรณ์เพราะฉะนั้นมันก็คือ a บวก b บวก c แล้วทั้งหมดยกกำลังสองถูกต้องไหม แต่การที่เราเขียนทั้งหมดยกกำลังสองตัวเนี้ยมันจะมีพจน์ที่เป็นสองหน้าหลังอะปะปนกันอยู่เต็มไปหมดเพราะฉะนั้น สูตรของการกระจายตัวเนี้ยมันจะมี มันจะได้เป็นนะอ่ะคุณขอขอใช้สีเขียวก่อนจะได้เข้าใจง่ายๆ a กำลังสองบวก b กำลังสองบวก c กำลังสองใครที่จะสอบต้องทราบเนาะบวกสอง ab บวก bc บวก ac สิ่งที่นักเรียนเห็นก็คือ มันจะมีพจน์สอง ab บวก bc บวก ac เป็นพจน์กลางเข้ามาด้วยแต่ครูปุ้มถามว่าของเดิมสีแดงที่ครูปุ้มขีดเส้นใต้เนี่ยมันไม่เคยมีไอ้สีชมพูที่โผล่ขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องลบ ไปด้วยสองเท่าของ ab บวก bc แล้วก็บวก ac แต่ทุกคนอย่าลืมว่าโจทย์เขาเนี่ย ลบกับไอ้ก้อนตัวสีฟ้าด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องลบไปอีก ab บวก bc บวก ac เห็นไหมว่าไม่ยากเลยข้อนี้ นะเขียนสวยๆจัดรูปใหม่ก็จะกลายเป็น a บวก b บวก c ทั้งหมดกำลังสองกูปื้มรวมเทอม รวมเทอมไอ้ไอ้สองก้อนเนี้ยด้วยกันเนาะลบสอง ab บวก bc บวก ac กับลบ ab บวก bc บวก ac ก็กลายเป็นลบแค่ ลบสาม ab บวก bc บวก ac เห็นไหมว่ามันง่ายมาก นะแต่เดิมเนี่ยเราสมมุติว่า a คือ a ลบสอง b คือ a แล้วก็ c คือ a บวกสองครูปุ้มก็จับมาแทนเลย นะข้อนี้ก็จะง่ายขึ้นทันทีเนาะ ก็จะกลายเป็น a เล็กคือ a ลบสองใช่ไหมตามที่เรา สมมุติ a ลบสอง b เล็กก็คือ a แล้วก็ c เล็กคือ a บวกสอง นะครับลบสามเท่าของ เอ บี นะก็คือ A ลบสองคูณกับ A บวกกับ บี ซี ก็คือ A คูณกับ A บวกสองขอเขียนดีๆก่อนเบี้ยว บี ซี ก็คือ A คูณกับ A บวกสอง แล้วก็ เอ ซี ก็คือ A ลบสองคูณกับ A บวกสองนั่นเอง โอเคนะอ่ะนักเรียนช่วยครูปื้มหน่อยเร็ว ตรงนี้กำลังสองด้วยนะโทษที เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ เราก็จะพบว่า ถ้ารวมเทอมพวกนี้ลบสองกับบวกสองก็จะหมดไป a a a ก็กลายเป็น สาม เอ ทั้งหมดยกกำลังสอง ในขณะที่ ตัวนี้เราสามารถคูณกระจายได้เลยเนาะ a กำลังสองลบ สอง a บวก a กำลังสองบวก สอง a หน้าลบหลังหน้าบวกหลังเนาะ a กำลังสองลบสี่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้ก็คือเราจะเห็นว่าลบ สอง เอ กับบวก สอง เอ ตัวนี้หายไป นะงั้นสิ่งที่เราจะได้ตัวนี้กลายเป็น เก้า เอ กำลังสองลบสามเท่าของ มี a ใหญ่กำลังสองเนี่ยบวกกันสามครั้งมันก็กลายเป็น สาม เอ ยกกำลังสองแต่อย่าลืมว่ามันมีใครเข้ามาด้วยมีลบสี่เข้ามาด้วย โอเคเนาะเพราะฉะนั้น คำตอบของเราก็น่าจะได้แล้วก็คือ เก้า เอ กำลังสองเอาสามเข้าไป ลบ เก้า เอ กำลังสองแล้วก็บวกสิบสองไม่น่าเชื่อนักเรียนเพราะว่าตัวแปร a ใหญ่ของเราหายไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็เลยตอบสิบสองนั่นเอง เป็นคำตอบสุดท้ายของข้อนี้ นักเรียนจะสังเกตว่าข้อนี้ เป็นข้อที่ง่ายไม่ได้ยากอะไรมากเพราะว่าเราสามารถที่จะพิจารณาแล้วก็มองมันออกได้แบบว่าไม่ได้ยากเท่าไหร่เนาะอาศัยการสมมุติตัวแปรเราก็จะตอบได้เลย ทีนี้เอ่อเราเนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยเราจะพบว่า เราไม่จำเป็นเนาะไม่จำเป็น ต้อง แยก factor เสมอไป โอเคนะเพราะว่าจุดประสงค์ของคนออกข้อสอบข้อเนี้ยไม่ได้ต้องการให้แยก factor แต่ให้แต่ต้องการให้เราทำไมนักเรียน สมมุติตัวแปรให้เป็น แล้วก็ วัดเราในการที่เราจะ กล้าที่จะสมมุติตัวแปรแล้วก็แทนลงไป โอเคเนาะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบสิบสองโดยที่ไม่ต้องไม่ต้องแก้หา s เลยนะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นักเรียนเดี๋ยวติดตามคลิปที่สามคลิปต่อไปโจทย์จะยากขึ้นและนักเรียนจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆจากการทำพีชคณิตแน่นอนนะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ